สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์คลิปความรักมาแล้วนะคะ ระยะเวลาการทำนายพยากรณ์ หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้ค่ะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะจ๊ะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์นะคะ ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตาม กด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ หรือถ้าดูกันบ่อยๆแล้วยังไม่กดให้เก๋ฝากด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างมากทีเดียว ในช่วงเดือนนี้นะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้นะต้องบอกว่ามันมีไพ่ของการตัดสินใจเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็งวดนี้มันเหมือนกับ เป็นการตัดสินใจที่อยากจะทำให้ทุกอย่างนะมันเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ให้มันจบสิ้นไปจริงๆนะ คุณเบื่อแล้วล่ะค่ะที่ต้องอยู่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความซับซ้อนนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่เหมือนเราอยู่ในเกมตลอดเวลานะ มันอาจจะเป็นใคร ที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีสถานการณ์ที่คุณเองนะคะ อาจจะเข้าไปพัวพันกับความรักนะคะ ที่มันดูแล้วเป็นเหมือน The Devil ค่ะ มันอาจจะมีเรื่องราวของ passion นะคะ มีเรื่องราวของความเร่าร้อนนะคะ มีเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามานะคะ ตอบสนองทั้งกายภาพทั้งกายทั้งใจนะคะ แต่เหมือนก็ต้องแลกด้วยอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกถึงความ เจ็บปวดแล้วก็ทุกข์ทรมานนะคะ หรือว่าในความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ยังไม่ยังทำตัวลันลานะคะ ยังมีความสุขกับสิ่งที่เป็นนะคะ มีคนเข้ามามากมายในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ มีความรักที่มีความซับซ้อนนะคะ มีมากกว่าสองนะคะ หรือบางทีอาจจะซ้อนกันไปซ้อนกันมานะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะดูแล้วไม่ชัดเจนนะคะ มีคนเล่นเกมอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวชัดเจน เดี๋ยวไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนเล่นกับความรู้สึกของกันตลอด หรือจริงๆแล้วอาจจะเจอกันด้วยความที่รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรกันมากมายในตอนแรกนะคะ กะจะเล่นๆนะคะ คือสนุกสนานนะคะ แล้วก็คิดว่าเราจะสามารถควบคุมกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะคะ เหมือนกับ เออก็สนุกสนานเจอกันเรามีความสุขเจอกันเราพอแค่นี้แหละนะ อะไรจะเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้ เราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวของอนาคต ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องราวของความจริงจัง หรือเราแค่มาเจอกันสนุกกันจอยกัน แต่เราอาจจะต้องไม่ต้องรักกันก็ได้นะ เราอาจจะเอ่อชอบในเรื่องราวของข้อตกลงแบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าพออยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันเหมือนอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแพ้ใจตัวเองนะคะ หรือว่าแพ้กฎที่ตั้งไว้นะคะ คุณเองเอาเริ่มเอาหัวใจเข้าไปเล่นในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วนะคะ มันเกิดเป็นความรักขึ้นมานะคะ หรือว่าไม่สามารถขาดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งใดไปได้นะ แล้วไพ่ของการอยากจะครอบครองนะคะ อยากได้ความมาเป็นเจ้าของนะคะ หรือจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เพียงให้อยู่กับเราเพียงคนเดียวเนี่ย มันก็เลย เกิดขึ้นเข้ามานะมีเรื่องความหวงแหนนะคะพอมีคำว่ารักขึ้นไปแล้วเราอยากก็อยากจะได้ครอบครองอยากเป็นเจ้าของนะคะมันก็ได้ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูแล้วมันมีความกดดันนะคะหรือว่ามีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเข้ามาค่ะ จริงๆโดยตัวตนของคุณเองเนี่ยค่ะคุณเองเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะครบทุกอย่างนะอยู่ได้ตัวเองนะคะแล้วค่อนข้างจะฮอตด้วยนะแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วถึงจะมีความรักหรือไม่มีความรักเนี่ยมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตของคุณนะคะคุณก็เป็นสายสตรองสายแข็งมาตลอดนะแล้วก็ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณไม่สามารถควบคุมบางอย่างกับตัวตนคุณได้นะคะคุณเสียความเป็นตัวตนของตัวเองลงไปนะคะคุณกลายเป็นอีกคนนึงนะคะบางคนอาจจะเป็นผู้หญิงแข็งๆหรือเป็นผู้ชายแข็งๆนะคะหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์แบบสตรองแต่ช่วงนี้พอมีเรื่องราวของความรักนะคะเข้ามาเกี่ยวหรือมามีอิทธิพลเนี่ยคุณเองกลับรู้สึกว่ากลายเป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะเศร้าง่ายไม่มั่นใจตัวเองนะคะหรือว่าในความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์แบบนี้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องคนคนหนึ่งที่เขาอยู่กับเราเพราะเรื่องผลประโยชน์หรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้ไม่มีความสุขค่ะ นะ คุณเองนะรู้สึกก็อยากจะจัดการในเรื่องราวตรงนี้นะคะให้มันเด็ดขาดไปนะคะคุณไม่ต้องการเป็นของเล่นนะคะในความสัมพันธ์ของใครอีกแล้วนะคะแล้วก็อยากจะ อืมเหมือนกับชีวิตเรานะคะก็ดำเนินมาด้วยดีมาโดยตลอดนะคะแต่ทำไมพอมีเกณฑ์เรื่องราวแบบนี้เข้ามาเนี่ยคุณเองกลับรู้สึกว่าคุณเองไม่มีความสุขนะคะ เออ เพราะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะมันอาจจะมีความต่างอะไรกันมากมายเข้ามาเป็นบททดสอบด้วยก็ได้นะคะบางคนต่างกันทั้งวัยสถานะครอบครัวเชื้อชาติศาสนาหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของความคิดต่างๆนะคะซึ่งคุณเองก็คิดว่าแต่ก่อนนี้ไม่ได้มีผลกับชีวิตของคุณนะคะคุณสามารถจัดการได้ แต่พอผ่านไปผ่านมาสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะกลับมาเป็นเหมือนกับบททดสอบนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ว่ามัน มันจะไปกันได้จริงๆไหมอะค่ะ และในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะเหมือนคุณเองแพ้ใจหรือแพ้ทางเขาหรือเปล่านะเพราะคุณเองกลับเป็นฝ่ายที่เขาเรียกเป็นผู้ให้ตลอดมานะคะคุณเองอยากจะทำให้ความรักครั้งนี้ดีที่สุดนะคะไม่ว่าคนคนนั้นนะคะจะฤทธิ์เดชเยอะเพียงไหนนะคะหรือว่าทำตัวเจ้าชู้นะคะหรือทำตัวยังไงก็แล้วแต่คุณเองที่ผ่านมาก็พร้อมที่จะให้อภัยทุกอย่างนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับจะใช้ความดีนะคะในการเอาชนะใจเขานะคะแล้วก็เออเหมือนกับเอาละวันหนึ่งคือต้องเข้าใจในความดีหรือความจริงใจของเราบ้างนะแต่เมื่อเวลาผ่านเนิ่นนานไปคุณก็รู้สึกว่าบางครั้งมันก็ ไม่ได้อย่างนั้นอย่างแท้จริงนะคะอืม ช่วงเวลานี้ชาวสิงห์เหมือนจะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณเองก็รู้สึกว่า ถ้าความรักนะคะหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอยู่กับคุณไปนานๆมันจะทำร้ายด้านดีของเราไปนะคุณเองก็อยากจะจัดการอะไรลงไปเลยนะคะแล้วก็ไม่อยากเป็นเพียงหมากหนึ่งหรือเบี้ยหนึ่งในกระดานของความสัมพันธ์ของใครนะคุณอยากจะจัดการทุกอย่างให้มันชัดเจนไปค่ะนะเพราะเนี่ยเขาเองก็ยังดูสนุกสนานนะกับพื้นที่ของเขานะคะหรือบางทีเวลาคุณทุกข์คุณเหงาคุณเศร้าคุณอยากต้องการใครสักคนคุณกลับมองหาคนคนนี้ไม่เจอนะ แต่ถามว่าที่ผ่านมาไม่ใช่คุณเองไม่พยายามตัดนะคะ คุณเองก็อาจจะพยายามตัดมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่เหมือนก็เหมือนชักเขย่อความรู้สึกกันอย่างเงี้ยอยู่ละค่ะ ไม่สามารถทำสำเร็จนะคะ แล้วเขาเองก็อาจจะมีวิธีนะคะ การเข้าหาคุณตลอดมาว่าเขาต้องทำยังไงนะคะ คุณจะต้องถึงคุณจะให้อภัยกับเขา คุณจะ คุณ คือเขาอ่อนหวานนะ เขามีจุดที่เหมือนกับเขารู้จุดอ่อนของเราค่ะ ว่าเขาต้องพูดอะไรนะคะ หรือแสดงกริยาอะไร หรือต้องทำอะไรนะคะ เพื่อทำให้คุณเนี่ย ยังอยู่ตรงนี้ต่อไปนะ พอตั้งแต่เขามารู้จักคุณชีวิตเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ มันก็เหมือนกับเราเองอาจจะไปเสริมส่งอะไรหลายๆทางให้กับชีวิตเขาด้วยก็ได้นะ แล้วก็เหมือนกับเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ เขาเองก็เหมือนกับไม่อยากให้เรื่องราวตรงนี้หลุดออกไปด้วยล่ะค่ะ อืมส่วนใครมีปัญหาเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ถ้ายิ่งโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเนี่ย ช่วงนี้คุณเองเหมือนกับต้องเลือกแล้วล่ะ มันอาจจะต้องเลือกระหว่างของสองสิ่งสถานการณ์หรือผู้คนนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันดำเนินเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะคะ เพราะถ้ามีเรื่องราวตรงนี้เข้ามาเนี่ย มันก็ไม่มีความสุขนะสำหรับตัวตนของคุณด้วยค่ะ มีไพ่แห่งพลังงานของการเริ่มต้นนะคะ เขาเรียกว่าสิ่งดีๆนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณรอคอย แม้กระทั่งสิ่งที่คุณคาดหวังว่าที่ที่ตัวเองจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย หรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกสำหรับตัวตนของคุณด้วยค่ะนะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะ เขาเองนะคะ เมื่อเห็นพลังงานที่คุณที่จะเริ่มที่จะ move on นะคะ หรือจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ เขากลับรู้สึกว่าเขามีไพ่ของกลัวการสูญเสียค่ะพลังงานของคนคนนั้นกำลังเหมือนกับกลัวเรื่องการสูญเสียจริงๆนะ เพราะเขากลับรู้สึกว่ามีเซนส์ว่าถ้าเกิดเขาสูญเสียคุณไปครั้งนี้ไปแล้วจริงๆเนี่ย มันจะต้องสูญเสียไปแล้วจริงๆอ่ะ จะไม่ได้คุณกลับมานะคะ เขาเองก็อาจจะกลัวในการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณด้วยนะ เพราะว่าครั้งนี้คุณดูเข้มแข็งมากนะ คุณดูสตรองมาก แล้วก็มีพลังงานมาก คุณไม่เหมือนเดิมนะคะ คุณไม่ได้แพ้ทางเขาเหมือนเดิม ไม่ว่าเขาจะนำนำเสนออะไรกับคุณก็แล้วแต่เนี่ยนะ เหมือนกับขอโอกาสหรืออะไร คุณกลับดูแข็ง ดูนิ่ง ดูเงียบนะคะ คุณไม่เข้าไปเป็น ไม่ไปเล่นในเกมแบบนี้ ไม่ ไม่เหมือนกับ เขาก็รู้สึกว่าเขากำลังควบคุมความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเองกลับมีวิธีการจัดการอะไรบางอย่างที่เขากลัวคุณนะคะ กับพลังงานของความเข้มแข็งที่คุณมีครั้งนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเป็นฝ่ายคิดแล้วล่ะว่าทำไมครั้งนี้ในความสัมพันธ์มันดูเปราะบางสำหรับเขานะคะ หรือเขาเองอาจจะไม่มีโอกาสจริงๆแล้วกับเรื่องราวตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะคุณเองเหมือนมีอะไรในใจ คุณมีทางเลือกในใจแล้วนะคะ เหมือนมีสิ่งที่คุณคิดนะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นหน่อยนะคะ ว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ คือเขาจะเอายังไงนะคะ เพราะว่าบางทีเขาก็ดูลังเลมากเลยค่ะ เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวชัดเจนนะคะ เหมือนเล่นกับความรู้สึกของเราตลอดนะคะ อืม แล้วก็ยังทำอะไรตามใจเขาด้วยนะคะ ตามใจตัวเขาเองด้วยอะค่ะ ตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ มีไพ่แปดดาบนะคะ มีไพ่ราชินีพระจันทร์ มีไพ่เก้าไม้นะคะ มีไพ่หกดาบนะ The Lover นะคะ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ คือช่วงนี้เองเก๋ว่าเขาค่อนข้างกลัวนะ จริงๆเขากลัวจริงๆอะค่ะ คือเขาอาจจะไม่เคยเจอคุณทำกับเขาแบบนี้นะ บางทีที่ผ่านมาคุณเอกอาจจะเต้นตามเขาตลอดนะคะ ออกอาการนะ เสียใจเศร้าใจทุกข์ใจเขาจะอ่านคุณได้ขาดหมด แต่รอบนี้คุณนิ่งมากหรือคุณดูเข้มแข็งมากเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะมาไม้ไหนนะคะ หรือว่าคุณเองต้องการอะไร ธรรมดาถ้าเกิดเขาไม่ติดต่อไปไม่ไลน์ไปไม่โทรไปเนี่ยโอ้คุณจะต้องเป็นฝ่ายแบบ ถามหาเข้ามาหาหรืออยากจะรู้หรือเป็นฝ่ายแบบขาดเขาไม่ได้ แต่ช่วงนี้เหมือนเขากลัวอารมณ์คุณด้วยอะค่ะ ว่าคุณเองทำไมดูแปลกๆไปนะเขาเองก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เคยรู้ใจตัวเองนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะ เรื่องอื่นในชีวิตก็อาจจะชัดเจนหมด การงานการเงินเป้าหมายชีวิตเขาเขามีทุกอย่างได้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 แบบมีมีเป้าหมายที่เขาจะเดินไป แต่พอเรื่องความสัมพันธ์ก็อาจจะยังเป็นคนที่ยังไม่โตกับเรื่องราวตรงนี้หรือเปล่า หรือว่ายังมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนที่เขาเองก็ยังไม่รู้จะเลือกที่จะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่แต่เก๋ว่าตอนนี้เขากลัวนะเขากลัวการสูญเสียค่ะเขากลัวการสูญเสียทุกๆอย่างที่เขา handle อยู่ในมือหรือที่เขามีไว้อยู่ในมือคือเขาต้องสูญเสียอะไรไปเหมือนเขาเองจะค่อนข้างจะรับไม่ได้อะเพราะเขาเองอาจจะเป็นคนที่แพ้ไม่เป็นก็ได้นะคะแล้วเขารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเขาบริหารจัดการได้นะดังนั้นช่วงนี้เขากลับกลัวตรงจุดนี้นะคะแล้วเขากำลังเห็นเขาลางแล้วว่าจะมีใครคนนึงเนี่ยไปจากเขาอย่างแน่นอนนะคะถ้าเขาไม่เลือกหรือเขาไม่ทำอะไรลงไปให้มันชัดเจนนะคะ ช่วงแล้วเขาก็รู้สึกว่า ความรักคุณเองยังเป็นสิ่งที่เขาต้องการอ่ะเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้นะเขาก็ยังรักคุณนะคะแล้วเขาก็อยากจะเริ่มต้นนะคะสิ่งใหม่ๆกับคุณนะแต่ว่าเขาก็ยังมีความกลัวว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเขาเองอาจจะเคยทำอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลกับเราไว้เยอะแยะนะคะหรือเป็นคนที่ไม่ชัดเจนนะคะรอบนี้เขาก็ เขาก็เหมือนกับแต่เขากลัวการสูญเสียเขายังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ต่อไปเขาอาจจะเพิ่งมาตระหนักรู้เมื่อสายไปแล้วก็ได้นะคะ ว่าเขายังรักคุณอยู่นะเขาคือคือคุณคือเป็นคนหนึ่งแหละที่ใช่สำหรับเขานะและดีกับเขาตลอดมาเหมือนเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นตรงจุดนี้นะถ้ามีโอกาสเกี่ยวว่าเขาอาจอยากจะสื่อสารนะเขาอยากจะขอโอกาสจากคุณด้วยก็ได้แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับ มีใครคนนึงได้หลุดลอยไปจากความรู้สึกของเขาแล้วอะค่ะเขาคิดว่าคุณอาจจะไปแล้วหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เหมือนกับเขาเองอาจจะพยายามนะที่จะกลับเข้ามานะคะกลับเข้ามาให้คุณเห็นว่าเขายังมีใจที่อยากจะมอบให้กับคุณนะคะอันนี้มันไม่ได้มีอะไรเคลือบแฝงนะอันนี้มันเกิดมาจากใจแท้ๆของเขาจริงๆที่เขาได้ผ่านการคิดตรึกตรองมาแล้วนะคะบางทีการที่เงียบหายไปห่างกันไปหรือให้เขาได้ไปคิดจริงๆเนี่ยทำให้เขาได้ตกผลึกในเรื่องราวของความรู้สึกของตัวตนของเขาเองค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมหน่อยจ้าภาพรวมจะเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้นะคะสำหรับเส้นทางความรักนะคะหรือเรื่องราวนะคะ มีไพ่ห้าไม้ค่ะ มีไพ่ ราชินีถือดาบนะคะ ไพ่เจ็ดดาบ เด็กถือเหรียญนะจ๊ะ ไพ่ King of Cup แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ ยังมีเรื่องของความขัดแย้งมากมายนะคะ ก็ไม่ได้เชื่อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีคนนึงก็แบบแอบระแวงคลางแคงสงสัยนะทำกับเรามาหลายรอบแล้วนะคะ หรือว่ามีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่าจะมาไม้ไหนนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชื่อทุกสิ่ง ที่มีเข้ามา แต่คนนึงนะคะอยากจะอยากกลับมาเนี่ยอยากจะมามอบความรัก อยากจะมาเป็นคนดีอีกสักครั้ง อยากจะมาเป็นคนดีที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ อยากจะเอาความรักที่มีมา มานะอะไรที่เคยละเลย อะไรที่อะไรที่เคยไม่ใช่ อยากจะแบบว่า พิสูจน์ให้เห็นนะคะ แต่อีกฝั่งนึงยังยังไม่ได้ไม่ได้เชื่อเลยค่ะ ยังตั้งการ์ดอยู่เลยนะคะว่าแล้วจริงเลือกการตัดสินใจไปแล้วด้วยนะ มีไพ่ของความเด็ดขาดนะคะ แล้วก็เรื่องของความชัดเจนนะคะ แล้วก็ บอกเลยว่า Wheel of Fortune นะคะไพ่เวรกรรมด้วยก็ได้นะคะไพ่ของใครทำอะไรไว้อาจจะได้อย่างนั้นด้วยก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่คือบอกว่าเวลามันพิสูจน์ทุกอย่างอะค่ะอะไรคือของจริงของปลอมของแท้นะคะ แล้วเวลาก็เป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์เรื่องราวของความรักได้ด้วย ถ้าคนจะรักกันจริงก็ต้องพิสูจน์กันนานหน่อยด้วยค่ะ ดังนั้นช่วงนี้เองคือจะเป็นช่วงรีรอนะคะ ตั้งรับนะคะ แล้วก็ยังเป็นช่วงของการพิสูจน์ในเรื่องของทุกๆอย่างนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของความจริงนะคะ ใครพูดโกหก ใครพูดจริงเดี๋ยวเวลานะคะจะพิสูจน์ทุกอย่างเองนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะมีการเปิดเผยในทุกๆเรื่องมานะคะ ว่าเป็นยังไง ถ้ารักกันจริงเนี่ยมันก็จะเห็นอะไรกันเองแหละ แต่ถ้าไม่จริงมันก็จะเห็นอะไรอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ก็ยังมีคนหนึ่งมีพลังงานความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวที่ค่อนข้างจะเต็มเหนียวเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังต้องการความรักหรือความเห็นใจอยู่ด้วยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ